หลายปีที่ผ่านมาฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นปัญหาสำคัญที่ทำลายสุขภาพคนไทยในหลายพื้นที่ครับ ข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขระบุนะครับว่าปีที่ผ่านมามีผู้ป่วยที่มีสาเหตุมาจากฝุ่นพิษมากกว่า เก้า ล้านคน เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความรุนแรงและอันตรายของฝุ่นชนิดนี้นะครับ นั่นหมายถึงอากาศที่ไม่สะอาดและส่งผลกระทบต่อสุขภาพขณะที่ประเทศไทยเราคุณผู้ชมครับกำลังจะมีกฎหมายที่เรียกว่าพระราชบัญญัติอากาศสะอาดที่ผ่านมามีการผ่านความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรแล้วนะครับร่างพรบอากาศสะอาดสำคัญอย่างไรกับประชาชนถ้ามีกฎหมายอากาศสะอาดแล้วจะช่วยแก้ปัญหาฝุ่นพิษได้จริงหรือไม่ผมชวนคุยเรื่องนี้กับรองศาสตราจารย์วิษณุ อรรถวานิชอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และผู้ร่วมก่อตั้งเครือข่ายอากาศสะอาดประเทศไทยครับ อาจารย์วิษณุเป็นคนหนึ่งนะครับที่ร่วมผลักดันร่างพรบอากาศสะอาดแล้วก็เป็นนักวิชาการด้วยแล้วก็เป็นหนึ่งในกรรมาธิการที่พิจารณาร่างพรบอากาศสะอาดด้วยคำถามแรกครับอะไร ที่เป็นเรื่องสำคัญที่ประชาชนชาวไทยควรจะรู้เกี่ยวกับพรบอากาศสะอาดครับอาจารย์
ครับจริงๆสิ่งแรกเนาะที่ประชาชนควรจะต้องรู้นะฮะก็คือมีทั้งหมดเจ็ดร่างด้วยกันนะครับที่มีทั้งพรรคการเมืองนะครับนะรัฐบาลแล้วก็ภาคประชาชนเสนอ
ครับ ครับ
นะครับประชาชนควรจะต้องรู้อันที่สองนะก็คือเรื่องของชื่อของพรบเอง
ครับ
นะครับต้องบอกว่าแค่ชื่อพรบไม่พอ
ครับ
นะครับต้องดูว่าข้างในเนื้อหาของพรบนะครับมันสามารถนำไปสู่การแก้ปัญหามลพิษทางอากาศได้จริงๆหรือเปล่า
ครับ
นะครับส่วนอันที่สามที่ต้องควรรู้มากๆเลยคือในพรบอากาศสะอาดเนี่ย
ครับ
ประชาชนจะได้ประโยชน์อะไรบ้างจะมีสิทธิ์อะไรบ้างที่ประชาชนสามารถได้รับเช่นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานนะครับในการที่ประชาชนจะได้อากาศสะอาด
ครับ
หรือสิทธิ์นะที่เขาควรจะต้องได้ในเรื่องขององค์ความรู้ข้อมูลต่างๆเพื่อคุ้มครองประชาชนเองให้รอดพ้นนะครับจากตัวมลพิษทางอากาศนั่นเองนะครับแล้วก็จริงๆแล้วมีอีกหลากหลายประเด็นเลยที่จะต้องรู้นะครับเช่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องมือกลไกทางเศรษฐศาสตร์นะครับที่ใช้ในการแก้ไขปัญหานะครับเราต้องรู้มั่นใจแน่ๆว่า มีกฎหมายแล้วสามารถที่จะแก้ปัญหานะครับได้จริงหรือเปล่าเพราะว่ามีหลายประเทศมากที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นประเทศที่บังคับใช้กฎหมายแต่ปรากฏว่ามลพิษทางอากาศก็ยังคงเยอะอยู่ครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมว่าประชาชนควรจะต้องจับตามองครับ
ครับ ครับเรียกได้ว่าร่างกฎหมายฉบับนี้มีหลายมิติอาจารย์ถ้านำร่างมาเรียบเรียงมาวางเรียงประกอบกันอยากให้อาจารย์พูดถึงสาระสำคัญยกตัวอย่างหน่อยครับสาระสำคัญทั่วไปที่น่าสนใจจุดสำคัญของร่างพรบตัวนี้ครับ
ครับจริงๆก็บอกอย่างนี้ครับว่าตอนนี้นะครับเราเจอปัญหามลพิษทางอากาศ
ครับ อืม
นะแล้วก็ทั้งเจ็ดร่างเองเนี่ยก็มีเป้าหมายเดียวกันครับคือต้องการแก้ไขปัญหา
ครับ ครับ
ทำยังไงให้เราได้มาซึ่งอากาศสะอาด
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้ก็เหมือนกับอะไรฮะเรากำลังสร้างบ้านนะ
ครับ
กำลังซ่อมแซมบ้านบ้านเนี่ยมีอยู่แล้วมันกำลังทรุดโทรมลง นะแล้วก็มีคนในบ้านเนี่ยก็ป่วยด้วยนะครับ
ครับ
คำถามคือเราจะมีการซ่อมแซมบ้านยังไงนะครับเพื่อให้บ้านดีขึ้นแล้วคนที่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับป่วยน้อยลง นะทั้งเจ็ดร่างก็จะเสนอแนวทางนะครับเพื่อทำให้บ้านหลังนี้นะครับนะมันดีขึ้นนะฮะซึ่งมุมมองของแต่ละร่างก็จะมีความแตกต่างกันนั่นเองนะครับตรงส่วนนี้ผมว่าเป็นประเด็นที่สำคัญมากทีนี้เป็นร่างเด่นๆผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับในร่างที่ผมได้มีโอกาสนะไปช่วยพัฒนาด้วยก็คือในเรื่องของพรบอากาศสะอาดในฉบับภาคประชาชน
ครับ
นะครับตรงส่วนนี้เนี่ยนะครับจุดเด่นอันแรกเลยนะครับคือการมองสิทธิ์ของประชาชนนะต้องมาก่อนนะอำนาจของรัฐนั่นเองนะครับพูดง่ายๆฮะเราต้องเริ่มจากสิทธิ์ของประชาชนที่ควรจะได้รับและต้องบอกว่าภาครัฐจะต้องทำอย่างไรนะครับเพื่อให้สิทธินั้นของประชาชนเนี่ยสามารถที่จะบรรลุแล้วก็ประสบความสำเร็จได้นั่นเองอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งที่ผมคิดว่ามีความสำคัญมากๆนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนประเด็นที่สองนะครับที่มันมีความสำคัญมากๆคือในเรื่องของอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับของตัวการแก้ไขปัญหาต้องยอมรับนะครับปัจจุบันนี้นะเรามีหน่วยงานนะครับที่ใช้ในการแก้ไขปัญหามลพิษแต่หน่วยงานในยกตัวอย่างกรมควบคุมมลพิษนะครับท่านไม่สามารถที่จะมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในการแก้ไขปัญหาได้นะครับท่านได้แต่เป็นผู้ประสานงานเท่านั้นเพราะว่าโดยอำนาจเองหรือตัวกฎหมายเองเนี่ยมันยังเป็นแท่งๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะสิ่งที่ต้องต้องเป็นจุดเด่นของภาคประชาสังคมนะคือทำยังไงที่จะให้มีหน่วยงานที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเราอาจจะทำได้โดยการที่ให้กรมควบคุมมลพิษเดิมนะฮะขยายอำนาจขอบเขตนะครับนะแล้วต้องไม่ลืมครับต้องมาพร้อมงบประมาณนะครับแล้วก็กำลังคนที่สอดคล้องกับภารกิจด้วยหรือเราอาจจะตั้งองค์กรใหม่ขึ้นมาเลยก็ได้ครับนะฮะที่เราคิดว่ามันสามารถที่จะแก้ปัญหาได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในต่างประเทศนะครับเขามีหน่วยงานปกป้องนะครับสิ่งแวดล้อมหรือตัว Environmental Protection Agency นะครับซึ่งสามารถแก้ปัญหาได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอีกอันหนึ่งที่เป็นจุดเด่นก็คือในเรื่องของเครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์
ครับ
นะครับที่ร่างของภาคประชาชนเองเนี่ยก็มีความหลากหลายนอกจากในเรื่องของการบังคับให้ปฏิบัติตามนะเช่นเราบอกว่าห้ามเผาตอนนี้เราไม่ได้มีแค่เครื่องมือแค่ห้ามเผาแต่เรามีเครื่องมืออย่างอื่นในเชิงเศรษฐศาสตร์เข้ามาช่วยด้วยเช่นเราใช้วิธีการเขาเรียกว่าให้
ครับ
stick and carrot ก็คือให้อะไรฮะให้แครอทกับให้ไม้เรียวนะฮะก่อนที่เราจะให้ไม้เรียวเนี่ยเราควรจะต้องให้แครอทก่อนหรือเปล่าเช่นให้ความช่วยเหลือก่อนไหมนะครับเพื่อให้เกษตรกรยกตัวอย่างที่เขาเผา
อ่าฮะครับ
ได้มีโอกาสปรับตัวอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนี่เป็นจุดเด่นที่มีความหลากหลายเพื่ออะไรฮะถ้าเรามีความหลากหลายของเครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์เราเชื่อนะครับว่าผู้ก่อมลพิษจะมีต้นทุนที่ต่ำที่สุดในการปรับตัวการปรับตัวทุกอย่างมีต้นทุนถูกไหมฮะแต่หน้าที่ของผู้กำหนดนโยบายคือทำอย่างไรให้การปรับตัวนั้นมีต้นทุนที่ต่ำที่สุดกับผู้ก่อมลพิษและที่สำคัญครับในส่วนของตัวร่างพรบของฉบับภาคประชาชนเองเนี่ยเราก็มองถึงในเรื่องของกลุ่มเปราะบาง
ครับ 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 ครับ
นั่นหมายความว่าประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากมลพิษทางอากาศไม่ใช่เราพูดถึงประชาชนทั่วไป แต่ผู้ที่เป็นกลุ่มเปราะบางคือผู้ที่อ่อนไหวเป็นพิเศษ
ครับ
เช่นไม่ว่าจะเป็นเด็กนะฮะหรือผู้ป่วยใช่ไหมฮะที่เป็นโรคทางเดินหายใจอยู่แล้ว หรือผู้สูงวัยอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นสิ่งที่เป็นปัจจุบันเนี่ยเราจะไม่ค่อยให้ความสำคัญมากเท่าไหร่ เราให้ความสำคัญในฐานะที่เป็นคนไม่ได้แตกต่างกัน แต่ในความเป็นจริงแล้วความสามารถของคนในการปกป้องตัวเองใช่ไหมฮะ
ครับ
มันขึ้นอยู่กับความเปราะบางด้วย ซึ่งตรงนี้นะมันก็จะมีในเรื่องของดัชนีนะครับนอกจากตัวดัชนีคุณภาพอากาศหรือที่เราเรียกว่า
ครับ
Air Quality Index ใช่ไหมครับตอนนี้เราจะมีอีกตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า เอ คิว เอช ไอ
ครับ
ซึ่งเป็นดัชนีที่สะท้อนให้เห็นถึงสุขภาพ ซึ่งแต่ละคนอาจจะมีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราดูดัชนีตัวเนี้ยเราก็จะเห็นแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเป็นคนที่เปราะบางนะเราควรจะต้องหลบหลีกและไม่ออกไปเผชิญมลพิษเป็นต้น
ครับ
ผมว่าตรงนี้ก็จะเป็นจุดเด่นก็ท้ายที่สุดที่เป็นจุดเด่นมากกว่านั้นคือในเรื่องของกองทุน
ครับ
นะครับถ้าเป็นในส่วนของหลักการนะครับเขาบอกว่ากองทุนที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องล้อกับเครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์ ยกตัวอย่างนะครับเราเสนอให้มีการเก็บค่าธรรมเนียมในการปล่อยมลพิษ คือใครที่เป็นผู้ก่อมลพิษก็ต้องเป็นผู้จ่าย
ครับ
เงินตรงส่วนนี้ที่เก็บได้ก็จะเข้ากองทุน เพื่ออะไรครับสุดท้ายแล้วเอากองทุนเนี่ยย้อนกลับไปช่วยเหลือผู้ที่ปล่อยมลพิษผู้ที่ก่อเพื่ออะไรฮะให้เขาได้ปรับตัว
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะของการเก็บภาษีทั่วไปเนี่ยนะครับเงินก้อนนี้อาจจะไม่ได้ย้อนกลับไปสู่ผู้ปล่อยมลพิษก็ได้
ครับ
แต่ตอนนี้เรากำลังเอาย้อนกลับไปนะครับเพื่อช่วยนะทำยังไงให้มลพิษเนี่ยมันหมดไปให้ได้นะครับข้อดีของการมีเงินกองทุนคืออะไรฮะหนึ่งทำให้การแก้ปัญหาต่อเนื่อง
ครับ
ปกติเราจะพึ่งพางบประมาณแผ่นดินใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่งปีนี้ได้มากปีหน้าอาจจะไม่ได้หรือได้น้อย เพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ยมันไม่ได้ถูกแก้ไขอย่างต่อเนื่องสองมลพิษทางอากาศเนี่ยเป็นมลพิษที่เขาบอกว่าฆ่าชีวิตผู้คนมากที่สุดเมื่อเทียบกับมลพิษอื่นๆ สร้างความเสียหายมากที่สุด เพราะเราจะเป็นจะต้องมีกองทุนขึ้นมาพิเศษแยกออกมาจากกองทุนอื่นสามลักษณะของอากาศ เวลามันเกิดมลพิษเป็นไงฮะเข้ามาแวบเดียวแล้วเขาก็ไป แต่ความเสียหายเขาสร้างขึ้นมาละเข้ามาเร็วไปเร็วความเสียหายเกิดขึ้น เพราะกองทุนที่สร้างขึ้นมาจะต้องเป็นไงฮะเบิกจ่ายนะใช้จ่ายอย่างรวดเร็วพอสมควรที่จะทันการในการรับมือกับปัญหา
ครับ
ไม่ใช่ต้องรองงบประมาณแผ่นดินในการพิจารณานะสามมลพิษทางอากาศมันมีขนาดใหญ่มาก เพราะลำพังปริมาณเงินที่ไม่มากเนี่ยมันแก้ปัญหาไม่ได้
ครับ
เหมือนเราเอาน้ำนะน้อยๆ ไปดับไฟนะครับเพราะหลักการของกองทุนนะฮะที่จะต้องมีนะครับที่เป็นจุดเด่น
ครับ
ก็คือต้องเพียงพอ ต้องต่อเนื่องในการแก้ไขปัญหา
ครับ
และที่สำคัญครับต้องทันการด้วยในการแก้ปัญหานี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดเด่นนะครับของทางพรบอากาศสะอาดฉบับภาคประชาชนครับ
เมื่อสักครู่อาจารย์วิษณุเปรียบเทียบให้แครอทก่อนให้ไม้เรียวประเด็นนี้น่าสนใจ ผมกำลังมองถึงประเด็นอีกอย่างหนึ่งคือประเด็นที่เขาบอกว่าน่าจะมีการกำหนดบทลงโทษหรือว่าผู้ที่ก่อมลพิษทางอากาศ นอกประเทศเอออาจารย์ประเด็นนี้มันมาถึงไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวนะมันหมายถึงผู้ที่ก่อมลพิษนอกประเทศ
ครับ
อาจารย์มองประเด็นนี้อย่างไรครับ
ครับจริงๆแล้วต้องบอกนะเราต้องเข้าใจนะในการแก้ปัญหานะคนที่ก่อมลพิษนะรอบๆประเทศเรานะคือประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับนะต้องยอมรับว่าระดับการพัฒนาเศรษฐกิจไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
นะการที่เราไปใช้กฎหมายกฎระเบียบห้ามเขาเนี่ยทำไม่ได้เพราะอะไรครับอำนาจอธิปไตยไม่ข้ามประเทศ
ครับ
นะครับแต่สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือการออกกฎหมายกฎระเบียบนั่นแหละนะครับแต่ควรจะต้องเป็นสิ่งที่รองลงมาสิ่งแรกที่ควรจะต้องทำคืออะไรฮะให้ความช่วยเหลือก่อนระดับการพัฒนาเศรษฐกิจทุกอย่างเดินด้วยปากท้อง เพราะสิ่งที่เราควรจะต้องทำคืออะไรฮะเสนอความช่วยเหลือให้เมียนมาให้กัมพูชาที่เขาเผานะให้เขาได้ปรับตัวแต่การช่วยเหลือเนี่ยไม่ใช่ถาวรนะครับต้องทำแบบชั่วคราว
ครับ
อาจจะต้องให้ความช่วยเหลือในสอง สองสามปีแรกให้เขาปรับตัวนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับค่อยๆนะครับถอยห่างออกมานั่นคือ step ที่หนึ่ง
ครับ
step ที่สองเมื่อให้ความช่วยเหลือแล้วก็ต้องมีไม้เรียวเช่นกัน
ครับ
นะครับเช่นในเรื่องของระบบตรวจสอบย้อนกลับตอนนี้มันมีปัญหาคือในแง่ที่ว่าถ้าเกิดเราทราบดีนะครับเรื่องของข้าวโพดเนี่ยประเทศไทยนำเข้านะฮะจากเมียนมาเนี่ยเยอะมากเป็นระดับหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้มันก็เป็นปัญหาคืออะไรฮะ
ครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยประเทศไทยปลูกข้าวโพดเยอะพอเราเริ่มมีมาตรการป้องกันฝุ่นนะคนก็ย้ายไปปลูก ที่พม่า
ครับ
แล้วสุดท้ายก็นำเข้ามาใช้ในประเทศไทยนั่นคือภาคเอกชนไทยเองก็มีส่วนเกี่ยวข้องในการปล่อยมลพิษที่เกิดขึ้นในเมียนมาเพราะสิ่งที่เราจะต้องทำหรือในต่างประเทศทำนะครับไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์หรือหลายๆประเทศทำเขามีออกกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับมลพิษข้ามพรมแดน
ครับ
นั่นคือถ้าสมมุติตรวจสอบได้นะ
ครับ
ว่ามีเอกชนไทยที่ไปก่อให้เกิดมลพิษนะในต่างแดนสามารถฟ้องได้
ครับ
หรือเราอาจจะคิดค้นในเรื่องของมาตรการทางเศรษฐศาสตร์เช่นมีการเก็บภาษีที่แพงขึ้นนะครับกับสินค้าที่ต้องบอกว่าผลิตแล้วไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ครับ
หรือถ้าเกิดเตือนแล้วภาษีแล้วไม่ได้ผลอาจจะนำไปสู่การแบนไม่ให้นำเข้าเลยก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับอาจจะเป็นบอกว่าเป็นบริษัทไทย แต่ในสิงคโปร์เองนะฮะต่อให้ไม่เป็นบริษัทไทยนะก็สามารถที่จะฟ้องร้องบริษัทอื่นๆ
ครับ
ที่ทำการให้เกิดมลพิษและสุดท้ายมลพิษนั้นย้อนกลับมาในประเทศไทยได้นะครับ
ครับ
การฟ้องตรงนี้นะครับสิงคโปร์ก็รู้นะฮะว่าอาจจะไม่ค่อยได้ผลมากเท่าไหร่แต่มันช่วยทำให้บริษัทนั้นๆเนี่ยนะได้ตระหนักว่าเฮ้ยสิงคโปร์เอาจริงแล้วนะเพราะประเทศไทยเองก็ต้องทำในลักษณะอย่างนั้นแต่ก่อนอะไรที่เราจะไปใช้ไม้เรียวกับเขาเนี่ยผมว่าหนึ่งนะเราต้องให้ความช่วยเหลือก่อนมองอย่างเมตตาจิต
ครับ ครับ
นะสองเราต้องทำตัวให้เป็นแบบอย่างหรือเปล่าเช่น <laughs> ประเทศยังคงเผากันอยู่
ครับ
แล้วไปบอกให้เพื่อนลดการเผา
อืมนั่นน่ะสิ
อันนี้ก็จะเป็นประเด็นเช่นกันนะครับเพราะผมว่า
ครับ
step แรกเลยนะเริ่มจากเขาเรียกว่าการให้ความช่วยเหลือนะครับแล้วก็มองอย่างเมตตาจิตมิตรภาพกันนะครับแล้วก็ทำตัวเองให้ดีขึ้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยถอดนะฮะบทเรียนนะฮะที่ประสบความสำเร็จไปให้องค์ความรู้นะครับกับประเทศเพื่อนบ้านผมเชื่อมั่นนะครับว่าทุกคนเขาไม่อยากจะเผาหรอกแต่เนื่องจากเขาเรียกว่าข้อจำกัดทางด้านเศรษฐกิจเนาะที่ทุกคนก็ต้องการ
ครับ
<laughs> เงินเพื่อปากท้องใช่ไหมครับตรงนี้เราต้องเข้าใจในการแก้ปัญหาครับ
ครับในฐานะเป็นกรรมาธิการด้วยอาจารย์ตอนนี้ร่างกฎหมายมีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับ
คงจะประชุมกันนะครับในทุกๆสัปดาห์นะครับก็คงเรียกว่าหารือกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะมีเจ็ดร่างด้วยกันคงต้องมาเบรนรวมกันทั้งเจ็ดร่างนะครับแล้วก็หาแนวทางที่ต้องบอกว่าดีที่สุดกับสังคมไทยกับประชาชนไทยนั่นเองครับ
ครับอาจารย์ครับถ้าวันหนึ่งพรบอากาศสะอาดประกาศใช้คนไทยเราทั่วประเทศจะได้ประโยชน์อย่างไรกับกฎหมายฉบับนี้ครับอาจารย์
แน่นอนครับผมแอดซูมก่อนนะสมมุติว่าถ้านะพรบอากาศสะอาดมันมีการบรรจุเนื้อหาและกลไก ที่ทำให้การแก้ปัญหานะครับสามารถแก้ได้จริง นั่นคือหนึ่งปัญหาเชิงโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะฮะจะต้องแก้ไขสองการใช้เครื่องมือกลไกทางเศรษฐศาสตร์นะฮะหรือในแง่ของการมีงบประมาณใช่ไหมฮะผ่านกองทุนที่จะมาใช้ในการแก้ปัญหานะฮะรวมถึงในเรื่องของสิทธิ์นะของภาคประชาชนผมเชื่อนะครับว่ามลพิษอากาศในบ้านเรานะครับจะลดลงครับแล้วก็จะนำมาซึ่งอากาศสะอาดซึ่งก็หมายความว่านะต่อไปนี้นะฮะสังคมไทยนะจะมีความสุขมากขึ้นนะครับเวลาช่วงฤดูหนาวใช่ไหมครับนะอากาศดีมากนะเราไม่ต้องมาเจอกับมลพิษทางอากาศอีกมูลค่าในเชิงเศรษฐกิจนะสังคมนะครับที่ผมประเมินไว้ในเชิงของต้นทุนนะฮะมันก็จะค่อยๆหายไปในท้ายที่สุดเนี่ยสังคมไทยจะได้ประโยชน์มากขึ้นครับ
ครับเอาละครับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์วิษณุเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ